GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame โอเคครับผมหลังจากที่จิน advance นะครับผมเข้ามาได้สักพักแล้ว ก็เริ่มมีไฮไลท์มันๆของจินร่าง advance มาให้เราชมกันแล้วครับผมวันนี้นะครับผมจะพาไปดูไฮไลท์มันๆของจินร่าง advance หรือร่างอัปเกรดนั่นเองครับไปดูกันนะครับว่ามันจะโหดขึ้นมากน้อยแค่ไหนโดยปกติเนี่ยมันก็โหดอยู่แล้วนะชูดเป็นคนที่เป็นตัวละครที่ชูด3แต้มแม่นที่สุดนะครับผมในตัวละครของ SLAM DUNK ทั้งหมดเลยนะครับผมปกติก็โหดอยู่แล้วจะโหดขึ้นมากน้อยแค่ไหนเลยไปดูกันได้เลยครับผมโอเคก่อนจะไปดูให้แล้วมันๆนะครับผมไปดูสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับ Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่นเกมซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ โอเคครับมาดูสเต็ปแรกได้เลยครับผมจีนวิ่งไปทางขวาล่างบกกลับมารับบอลลงครั้งกระโดดไปตรงกลางชูด3แต้มเลยเรียบร้อยสิครับโค้งๆอย่างนี้พร้อมสร้างจุดไว้ด้วยไปดู replay อีกสักรอบนะครับผมโอ้โหวิ่งไปทางขวาครับหลอกกลับมาตรงกลางครับผมแล้วก็ชูดเลยครับผมจังหวะที่หลอกมาตรงกลางกันหลอกชูดไปหนึ่งครั้งด้วยนะครับผมโอ้โหผิวขนาดนี้นะครับผม ไปดูอีกรอบครับผม หลอกวิ่งผ่านวงแล้ววิ่งไวด้วยผ่านวงวิ่งไวหลอกให้ฟูจิมะ lay up เข้าไปนะครับผมวิ่งไปวิ่งไปสมาใจดีเกินฟูจิมะหลอกส่งให้จินจินทำไงสเต็ปมาด้านซ้ายแล้วก็ชูดเรียบร้อยสิครับผมโอ้โห ดูอีกรอบกระดกมาตรงกลางโอ้โหอันนี้ต้อง replay เลยครับผม เหมือน ulti ของมากิเลยครับผมใครมาชนเนี่ยก็เด้งหมดแล้วก็ยังชูดได้อยู่3แต้มลงไปเรียบร้อยเลยครับผมมาดูนะครับผมสเต็ปในเกมต่อไปได้เลยครับผมเริ่มตั้งแต่แรกเลยครับผม จัมบอลระหว่างสกุลอย่างล่าง2กับกอและนะครับผม จำไปแล้วนะครับผมเป็นลูกว่าที่ได้บอลส่งให้จินจินหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ถอยหลังมาชูดเรียบร้อยสิครับเป็นประกบแน่นเลย สร้างดาวแฉกไว้ตรงขวามือแล้วนะครับผม ฮาเซกาวะส่งให้ฟุกุดะโดนบล็อกสิครับเซนเตอร์เก่าอย่างจินนะครับผมยังได้บอลอยู่ฮาเซกาวะชูดไปไม่เข้าครับผมโอ้โห เซกาวะชุดอีกรอบเซกาวะชุดอีกรอบลิ้นถึงกับพันกันนะครับผมตกใจ skill ของจินอยู่ครับผมได้บกขึ้นอยู่ตรงกลางแล้วชูดครับผมโอ้โหไม่ลงครับผมสกรี rebound ได้ส่งให้เซกาวะอีกรอบนึงทำไง ไม่ลงครับผมก่อนและ rebound ได้แล้วออกนอกวงกันครับผมวิ่งเข้าผ่านในวงแล้วก็ชูดเลยครับผมเรียบร้อยโค้งๆอย่างนี้ครับผม วงนะครับผมวิ่งผ่านวงแล้วทำให้จินของเราเนี่ยวิ่งไวมากขึ้นกว่าเดิมครับผมนี่แหละครับผมทำให้มัน step ได้เร็วมากยิ่งขึ้นน่ากลัวไม่ยิ่งขึ้นครับผมผมเช็คว่ายังเก็บบอลได้ส่งให้ สกุลเงะสุเงะชูดเรียบร้อยสิครับโล่งๆอย่างนี้ตามมา4-6แล้วครับผม ดูครับผม จินขอบอลจินขอบอลหลอกหนึ่งครั้งนี่ครับผมวิ่งเข้าวงแล้ววิ่งไวไม่ขึ้นแล้วก็ชูดเลยครับผมไม่เข้านะครับผมโดนรบกวนหนักครับผมฮาเซกาวะส่งให้สกุลเงะสเต็ปออกด้านข้างชูดเรียบร้อยด้วยนะครับเรียบร้อยเหมือนกัน6-6แล้วครับผมเอาไงกันต่อจินของเราจิน ส่งให้ลูกว่าทำไง step back หนึ่งครั้งติดแล้วครับต้องรีบส่งให้จินอยู่ในวงชูดเรียบร้อยไม่ทำอะไรครับผมโอ้โห เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการชูดเข้าเป้ามากยิ่งขึ้นนะล่างอัปเกรดนี่ครับผม ถ้าไม่โดดนี่ก็ไม่รู้จะป้องกันยังไงแล้วนะครับผม rebound ได้ก่อนแล้วส่งให้ลูกว่าออกข้างนอกครับผมจินอยู่ในวงขอให้ฉันได้อยู่ในวงขอให้ฉันได้อยู่ในวงขอให้ฉันได้อยู่ในวงทำไงขอบอลทำไงครับผมวิ่งไววิ่งไวชูดเลยครับไม่ทำอะไรเลย เสกวะงงเลยครับผมเองจะอะไรนักหนาวันนี้โอ้โห ร่างอัปเกรดนะครับผม ในวงเนี่ยนะครับผมนอกจากเพิ่มความเร็วนะครับผมยังเพิ่มแบบเปอร์เซ็นต์ในการชู้ตเข้าเป้าสูงมากนี่หลอกอีกครั้งแล้วก็ชูดครับผมโอ้โหต้อง replay อีกสักรอบนะครับผม วิ่งเข้ามานะครับผมนี่ครับผมจังหวะวิ่งเข้ามาในวงแล้วก็หลอกชู้ตหนึ่งครั้งแล้วก็ชู้ตอีกหนึ่งรอบโอ้โหสิกว่าตั้งตัวไม่ทันเลยครับผมโอ้โหมีการหลอกงี้ผิวเยอะกว่าเดิมเลยครับผมเอางี้กันต่อเซกวะได้บอลคืนให้สกวะชูดโดนรบกวนครับผมไม่ลงครับผมโอ้โหใช้ลูกชูตหน้าหงายก็ยังไม่ลงลูกว่า rebound ได้ไปที่วงอีกแล้วไปที่วงอีกแล้วทำไงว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 งชูดเลยครับผมไม่อยู่ในวงก็ได้วะ <laughs> สร้างวงใหม่อีกวงหนึ่งแล้วครับผมโอ้โหอะไรจะผิวอะไรจะแม่นปานนั้นฟะเซกวะชูดโดนรบกวนครับผมก็ยังลงอยู่10-18ครับผม มี2วงแล้วนะจ๊ะเอากันต่ออยู่ในวงวิ่งไวอยู่ในวงวิ่งไวขอบอลขอบอลอยู่ในวงวิ่งไวขอวงวิ่งไวทำไงทำไงชูดเลยครับผมโอ้ อาเซกว่าทำอะไรไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าโดนกอแลเนี่ยสกรีนแล้วก็กระเด็นเลยครับจังหวะเมื่อกี้ครับผม ดูเขาไม่ใช่สิสกุลงีเขาสเต็ปชูดเข้าไปอย่างสวยงามครับผม เอาเงินต่อจินเข้าวงอีกไหมเข้าวงครับเข้าวงแล้วแม่นเข้าวงแล้วแม่นใช้ ulti เลยครับผมเรียบร้อยพร้อมกับสร้างวงเลเวลสูงสุดเลยครับผมเป็นภาษาอะไรนะภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นนะครับผมประมาณนั้นบล็อกเรียบร้อยนะครับผมส่งให้จินจินส่งให้ลูกว่าออกข้างนอกครับผมเอาไงเอาไงเอาไงฉันอยู่ในวงฉันอยู่ในวงสูงสุดแล้วฉันอยู่ในวงสูงสุดแล้วทำไงชุดเลยครับผมเรียบร้อย ผมเป็นอาเซกาวะผมก็ปวดหัวนะมี skill แบบเตะลวกขาไม่ใช่อาเซกาวะบอกนะครับผมแม่งช่วยยังไงก็เข้านะครับผมสกุลเงะเรียบร้อยครับผมโอ้โหแต้มขาดขนาดนี้เลยโอ้โหอยู่ในวงอีกแล้วครับผม หลอกหนึ่งครั้งสเต็ปมานั่งข้างโอ้โหโดนอาเซกาวะตบเลยครับเองอะไรนักหนาขอตบทีนี้ครับผมโดนตบคืนครับแล้วเขาว่านะครับผมโดนตบอีกแล้วจินได้บอลไหมไม่ได้ฮาเซกาวะชูดอีกรอบไม่ลงครับผมโอ้โหสกรีนยัง rebound ได้ทำงานเซกาวะหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ชูดไปเลยครับผมเรียบร้อยเองหลอกข้ามมาหลายครั้งแล้วขอยิงแสกหน้าบ้างนะครับผมอยู่ในวงอีกแล้วครับ <laughs> มาดูกันว่าอยู่ในวงทำไงวิ่งไวมากวิ่งไวมากวิ่งไวมาก หลอกให้ลูกว่าทำแต้มมานะครับผมเองจะทำคนเดียวหรือไงว่าจีนนะครับผมเอางั้นต่อเซกวะเซกวะส่ง ไม่ลงครับผมสกรีนของเราครับผมเซนเตอร์เก่า rebound ได้อย่างจินนะครับผมส่งให้ลูกว่าออกนอกอยู่ในวงอีกแล้วอยู่ในวงอีกแล้วอยู่ในวงอีกแล้วทำไงวิ่งไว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 ชูดเลยครับผม3 แต้ม10 ลูกครับผมโอ้โหเหลืออีกตั้ง1 นาทีครับผมห่าง10 32 แต้มแล้วครับผมห่างไปครึ่งหนึ่งของครึ่ง16 ต่อ 32 แล้วครับผม โดนบล็อกอีกครับเอาไงต่อเซกว่าสเต็ปมาด้านข้างหลอกชุดแล้วก็ชูดแสกหน้าไปเลยครับผมแสกหน้าฆ่าหลายครั้งแล้วฆ่าของแสกหน้าคืนบ้างนะครับผม ดูกันต่อครับผมอยู่ไม่อยู่แล้วครับวงเวิงเบื่อแล้วครับผม ulti ตรงกลางมันเลยครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้ พระเอกอย่างจริงนะครับผมโหเป็น the แบกนะครับตานี้เอาไงเซกว่าส่งให้สกุลงิส่งให้เซกว่าอีกรอบหนึ่งชูดเลยครับผมโอ้โหไม่ลงตานี้เจอ ulti กอและส่งให้ออกข้างนอกไปอยู่ในวงเรียบร้อยสิครับอย่างนี้เห็นไหมตั้ง3 วงเองจะเอาวงไหนเองจะวงไหน <laughs> สเต็ปมาวงซ้ายแล้วก็ชูดลงไปครับผม โอเคครับผมมาสเต็ปการเล่นคร่าวๆไฮไลท์การเล่นคร่าวๆของจินก็จะมีแค่นี้แหละครับผมทานี่อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจะหาไฮไลท์ใหม่ๆแบบนี้มาให้ชมกันอีกนะครับวันนี้กับเกมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ